One, two, three, funky.
ร้อนขนาดไหนนะ เดี๋ยวสักพักอาหารมาก็เดี๋ยวกินข้าวเสร็จอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะพาลงไปชมรอบๆหาดนะคะ ตอนนี้ก็คลื่นสงบ นี่ อยากขับอยู่นะแต่ว่า สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ BuckTer Real นะคะ จะพาทุกคนไปบึงกาฬไปหาดคำสมบูรณ์นะคะ แล้ววันนี้นะคะ เราก็จะไปโดยนี่เลยค่ะ รถเปอโยของเรานะคะ เดี๋ยวเอาถุงมือ ก็ อุปกรณ์ที่เราเตรียมนะคะ ใส่ไปใน ใต้เบาะนี้ไปเลยนะคะ วันนี้เนี่ยอากาศดีมาก เพราะว่าเหมือนกับว่าจะมีเหมือนกับช่วงแบบเช้าๆอย่างเงี้ยเหมือนฝนตก แล้วทีเนี้ย อากาศมันก็เลยแบบดีมากนะคะ เหมือนมีหมอกด้วยข้างนอก
มือไม่เห็นเลย
อ้าว ใต้อันนั้นหรือเปล่า
วันนี้เราจะ เอารถเปอโยไป ถือเป็นการรีวิวด้วยในตัว
ใช่ เพราะว่าเราไม่เคยรีวิวรถของเราเลย
เข้าไปกันไปปะ
เอาไปแล้ว เดี๋ยวใส่หมวกกันน็อกแป๊บนึงนะคะ
ใช่อะไรมาขี้
<laughs> ไปกันเลยค่ะทุกคน นะคะ
ไปอะไรวะหาดอะไร หาดข้าว
ไม่ใช่ ตอนนี้จะไปไหน
ไป เติมน้ำมันแล้วก็ เติมลมอะไรเรียบร้อย
ใช่แล้ว เราจะไปเติมลมกัน ณ จุดตรงนู้น ตรงนู้นนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเดินไปรอดีกว่า เดี๋ยวให้ เจ้าขับรถตามนะจ๊ะ ข้อดีของการเอารถเล็กมา หนึ่งก็คือ ประหยัด น้ำมัน สอง คนขับขับสบายอยู่ แต่เสียอย่างหนึ่งนะคะทุกคน คนซ้อนปวดขา ปวดขาจริง อันนี้เราจะเติมลมอยู่ที่ หน้า 28 หลัง 29 เดี๋ยว เราจะเป็นคนกด ไปเลยเดี๋ยวกดให้ 28นี่นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ <laughs> ที่เราได้ฟรีมาจากการ ซื้ออะไรวะ เราซื้ออะไรนะถึงได้นี้มา ซื้อชิวเหรอ น่าจะซื้อชิวแหละ ต่อไปก็เป็น29คือตัวหลัง โอเค ขับสบายไหมคะ
นิ่มครับ นุ่มมาก นิ่มมากครับ เฉพาะทางไกลนะ รถคันนี้เหมาะกับทางไกลมาก เป็นรถที่ ออกทริปทางไกลๆได้ดี แต่ในเมืองนี้น่าจะเหนื่อยหน่อย เพราะ ไม่มีกำลังต้น
แรงต้นแบบไม่ค่อยโอเค แต่ว่าแรงปลายนี่คือแบบมา ตอนนี้เราก็ เติมเสร็จแล้วนะคะ เมื่อกี้รู้สึกว่าจะ มีปัญหานิดหน่อย
ใครมีปัญหา
แอบตกใจเพราะว่ากลัว ยางระเบิด เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันต่อนะคะ
9195ครับ
95ค่ะ เอา 101ค่ะ
95ครับ 101ครับ
ตอนนี้นะคะ ถนนทางไปหาดคำสมบูรณ์ที่เรามาเนี่ย เขากำลังทำถนน ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เปิดหรือยังคะ เปิดแล้ว ได้มั้ง นี่มีชิงช้าด้วยนะคะ มีเรือ นี่มีที่นั่งตรงนี้ สวยอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาสั่งอาหารกันนะคะ นี่นะคะเราก็กำลังจะสั่งข้าว ทุกคนครับ เมื่อกี้เราไปถ่ายรูปมานะคะ ถ่ายภาพนิ่งมา เยอะเยอะอยู่ แล้วตอนนี้นะคะเราก็รออาหารที่เราสั่งนะคะ วันนี้เราสั่งด้วยงบจำกัดนะคะ อย่างเช่น <laughs> ต้มยำ ข้าวผัด แล้วก็ไก่ทอดนะคะ กินแค่นี้พอ 3 อย่าง 2 คน แล้วก็เครื่องดื่มก็จะมีน้ำโค้กแล้วก็ น้ำปานะ อีก 2 ขวดนะคะ ตอนนี้ก็เวลา กี่โมงเอ่ย 10:03 นะคะ ก็ยังไม่ค่อยมีคน เพราะว่าเช้าไปแล้วก็วันนี้เนี่ยเป็นวันอังคารนะคะ วันทำการ วันที่ทุกคนทำงานกัน เราก็ทำนะคะ ทำในโทรศัพท์ บรรยากาศดีมากค่ะวันนี้ แล้วก็ต้องรอดูสายๆนะคะ ช่วงจังหวะที่แดดลงว่ามันจะร้อนขนาดไหนนะ เดี๋ยวสักพักอาหารมาก็เดี๋ยวกินข้าวเสร็จอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะพาลงไปชมรอบๆหาดนะคะ ว่าบรรยากาศมันจะเป็นยังไงตอนนี้เนี่ยเราอยู่ติดริมเลยนะคะ มันไม่ได้ห่างขนาดแบบเหมือนอยู่ทะเลที่มันต้องแบบมีเป็น ที่นั่งกินข้าว มีชายหาดยาวๆ แล้วก็เป็นทะเลอะไรเงี้ยจะไม่ใช่ อยู่ติดริมหาดเลยนี่นะคะ สวย บรรยากาศดี โอเค เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวรอกินข้าวเสร็จ แล้วก็จะไปชมหาดพร้อมกันนะคะ อะไร <laughs> มาที่นี่มานั่งชิลโดยเฉพาะนะคะทุกคน ขับรถอีตัวเนี้ย ขับรถเปอโยมา บึงกาฬด้วยระยะทาง 114 กิโลเมตร
ความเร็วสูงสุดที่ทำ100เดียว
100 แต่ถ้าไม่มีคนซ้อนก็ประมาณ 102 <laughs> เพิ่มขึ้นมาอีก
110 100 105เนี่ย
ไม่ถึง
ผมไปทำอะไรมันไม่รู้ผมไป ไล่เม็ดมัน มันเลยปลายมันไม่ได้ปกติมันจะได้ประมาณ100 105 110
ไปทำมันทำไม
เดี๋ยวผมจะไปทำคืนอยู่
โอ้ เดี๋ยวรถก็ หมดประกันดิ
หมดอยู่แล้วหมดแล้ว
<laughs> หมดไปแล้ว เรารถไปทำจนแบบ ไปทำความเร็วนะคะ แต่ว่าจะไม่แต่งอะไรนอกเหนือจากนี้ แต่ว่าอยากจะเสริมในเรื่องของ
ตะแกรงหน้าเดี๋ยวตะแกรงหน้า
ตะแกรงหน้า แล้วก็อยากได้อีตรงพักเท้าอ่ะ เอามา อะไรนะเขาเรียก ปูอ่ะยางผม
ยางปู
ยางตรงเท้าที่พักเท้า เพราะเวลาเราเหยียบอ่ะ มันเป็นรอย ใจจริงนะอยาก ได้ไอ้นั่นน่ะ
เสียง
อยากได้ไอ้เกาะอ่ะ เขาเรียกอะไรนะ
แคทบาร์
แคชบาร์ แต่ว่ามันต้องสั่งทำเอง อันนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคตไปก่อนนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็รอกับข้าวกับข้าวครับกับข้าว
ภายภาคหน้าจะเอา ทัวร์เหนือ ก็ลงใต้ครับ จะไม่เอา คิดว่าจะไม่เอารถใหญ่ลงแล้ว
เพราะอะไรคะ
คิดไว้เฉยๆนะ
เพราะเหนื่อยใช่ไหม
ไม่รู้น่าจะไหวไหม เพราะมันเป็นรถเล็ก ใจผมอยากเอา GS ลง
แต่ว่า
ไม่มี
<laughs> ไม่มีเงินและไม่มี GS เก็บตังค์ก่อนอันนั้นนั่นคือเรื่องของอนาคตนะคะ ตอนนี้กับข้าวมาแล้วนะคะ มาสองอย่าง ไก่ทอดแล้วก็ข้าวผัด โอ้โห เสียงแมลงวัน
อืม
หิว
มื้อข้าวเช้าแล้ว
ใช่ไหม หิวอยากกิน นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กินเกือบหมดแล้วนะคะ แต่ยังไม่ถึงกับอิ่มนะ
ยังไม่อิ่มอยู่
ยังไม่อิ่ม ก็เดี๋ยว กินน้ำไปคุยกันไปแล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูอุปกรณ์ที่เราเตรียมมาวันนี้นะคะ อย่างแรกก็คือกล้อง ถ่ายรูปนะคะ แล้วก็จะมีพวกอุปกรณ์ต่างๆแบบของ กล้องเขาเรียกว่าอะไรนะ
GoPro
GoPro เขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า
Action Cam
Action Cam <laughs> แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ในการออกไปแต่ละที่นะคะ
โอ้
ก็คือ นี่เลยไอ้ดึงออกไป นี่นะคะหนักมากทุกคน นี่นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็น power bank
โอ้โห
super power bank ที่มีความจุ เท่าไหร่นะ60,000มิลลิแอมนะคะ วันนี้เนี่ยใช้งานได้ดีมาก ซึ่งเราทดลองมาแล้วเป็นเดือนๆแล้วนะคะ ก็คือ ตอนนี้ก็คือมีอยู่ 58% อันนี้ก็คือใช้ตั้งแต่ 2-3 วันที่แล้วเนาะที่มันยังไม่เต็มนะ ชาร์จได้ประมาณสักเท่าไหร่ <coughs> 70-80 ไหม
อืม
ชาร์จถึงประมาณนั้นถอดออกเพราะว่าเอามาใช้ก่อน ตอนนี้ก็เหลืออยู่ 58 อันนี้เนี่ยใช้ได้ เป็นอาทิตย์แล้วแหละทุกคนนะ แล้วก็จะมีตรงนี้ ที่ชาร์จ 3 รูเลยนะคะทุกคน เป็น Type C เป็น Micro USB แล้วก็
สายเข้าป่า
จะเป็นสาย iPhone iPhone ก็สามารถชาร์จเข้าได้ Type C ก็ใช้ได้ Micro ก็ใช้ได้นะคะ นี่แล้วก็ ตรงที่เสียบเข้าโทรศัพท์นะคะ เป็น หัวของ USB เนี่ย สามารถชาร์จพร้อมกันได้ 4 ช่องเลยนะคะทุกคน สุดยอดมาก ตัวนี้เราซื้อในราคาเท่าไหร่นะ
1,800
1,800 บาท สายเข้าป่าค่ะ สายแคมป์ต้องมี ควรมี ต้องมีแหละ โอเค เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ เข้าไปชม หาดคำสมบูรณ์นะคะ เดี๋ยวเดินเลาะริมหาดละกัน เพราะว่า ดีที่วันนี้เนี่ยยังไม่ค่อยมีคน ดีสำหรับเรา แต่ว่าไม่ดีสำหรับร้านค้านะคะ เพราะว่าร้านค้าก็ต้องการลูกค้าเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะเดินรอบๆนะคะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวตอนนี้เราจะลงไป ถ่ายบรรยากาศด้านล่างกันนะคะ แต่ใส่รองเท้าแป๊บ รองเท้าก็เปียก เนื่องจากเราลงไปถ่ายรูปแล้วเราถอดรองเท้า ถอดแล้วก็เอาเท้าจุ่มลงไปในน้ำ นี่ค่ะ ลงไป บึงที่นี่คือเป็นอยู่อำเภอบึงโขงหลงนะคะ อันนี้ก็คือบึงโขงหลงแต่เป็นหาดคำสมบูรณ์ แล้วที่นี่เนี่ย ก็จากที่แบบไป ศึกษาค้นคว้าประวัตินิดหน่อยนะ ก็คือ มันเป็นน้ำที่มัน เป็นน้ำโขงอะที่มันหลงมาเข้ามาในชุมชนนะคะ ก็รอบข้างนอกตรงนู้นนะคะ ฝั่งนู้นจะเป็นน้ำโขงยาวเลย มันน่าจะเป็นแบบอาจจะมีแบบคลองหรือเส้นทางน้ำอะทำให้น้ำโขงอะ ทำให้น้ำโขงมันหลงเข้ามานะคะ จะประมาณนี้แหละทุกคน นี่นะคะบรรยากาศ หมวก อันนี้เอามาทำอะไร นั่งเล่นนี่หรอ ก็ไม่รู้ ตรงนั้นก็จะเป็น ที่ถ่ายรูป เดี๋ยวเราจะเดินเดินไปดูนะคะ ก็วันนี้เราก็มาเป็นไอ้ครั้งนี้นะคะ เป็นครั้งที่2 ก็ยังรู้สึกประทับใจกับที่นี่ และวันนี้ยิ่งประทับใจกว่า เพราะว่ามันเงียบสงบ เพราะว่าครั้งก่อนที่เรามาเนี่ยนะคะ มันจะเป็นแบบ ช่วง high season ก็คือคนเยอะมาก แทบจะไม่มีที่นั่ง แต่ว่ายังโชคดีที่มีที่นั่งนะคะ นี่นะคะ เมื่อกี้ก็มี คนขี่เจ็ตสกี มาสร้างคลื่นนะคะ กี่ <laughs> ก็ น่าจะเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ มันเป็นการทำงานของเขาต้องขับ มาเพื่อที่จะสร้างคลื่นให้กับนักท่องเที่ยวได้ดูน้ำกระเซ็นเข้ามาตรง ภาคพื้นดินนะคะ มีอุปกรณ์การลงเล่น สามารถเช่าได้นะคะ นี่ตรงนั้นก็จะเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะภูลังกาเหรอ หรือภูทอกหรืออะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้แล้วทุกคน ตอนนี้ก็คลื่นสงบ นี่ อยากขับอยู่นะ แต่ว่าขับไม่เป็น วิวดีเวอร์ นี่แล้วก็อิ่มนะทุกคน นี่ก็นั่งกินลมชมวิวนะคะ นั่งจิบน้ำไปพลางๆก่อน เพราะว่าตอนนี้ก็ ยังอยู่ในช่วงของ ประมาณช่วงเช้าอยู่ 11 โมงกว่า แต่ยังไม่แน่ใจว่าจะจัดกลับประมาณกี่โมง แต่ก็ถ้าจบกินตรงนี้เสร็จเนี่ยก็คงจะกลับนะคะ เพราะว่า ไม่น่าจะไปไหนต่อละ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กินแล้วก็นั่งชิลอะไรกันแบบ
นอนหลับ
เขาเรียกอะไรอ่ะ
รีแลกซ์
พักผ่อนเพียงพอแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ จะ กลับเลย ออกจากที่นี่ ไม่ใช่กลับเลยสิ กลับสกล ก็ <laughs> เดี๋ยว บางทีอาจจะแวะร้านกาแฟ หรือถ้าไม่มีก็คือไม่แวะ <laughs> นะคะ โอเคค่ะ งั้นก็ฝากติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง BuckTer Real ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปทุกคลิปของเราด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะ บ๊ายบาย